อมกัน คลิปนี้พาผู้ชมทุกท่านมารับชมวิธีการปลูกกะหล่ำปลีในขวดน้ำหรือแกลลอนน้ำ เพื่อเป็นแนวทางการสร้างงานสร้างอาชีพในด้านการเกษตร โดยปกติทั่วไปเราจะเห็นการปลูกกะหล่ำปลีก็คือจะปลูกในแปลงผักแปลงดินทั่วไปใช่ไหมคะ แต่นี่ในประเทศจีน เกษตรกรท่านนี้นำมาปลูกในขวดน้ำ เพราะเขาเห็นว่าการดูแลรักษาจะง่ายยิ่งขึ้น และประหยัดพื้นที่ ส่วนขั้นตอนที่จะปลูกก็มีดังนี้ค่ะ อันดับแรกต้องเตรียมดินไว้ก่อน หนึ่ง ขวดน้ำหรือแกลลอนขนาด ห้า ลิตร หรือใครจะเล็กก็ใหญ่ก็ได้นะคะตามความเหมาะสม อาจจะเป็นของที่เหลือใช้ก็ได้ค่ะ สอง ดินในการเพาะปลูกขอแนะนำเป็นดินที่ใช้ในการเพาะปลูกผักนะคะ ใครจะทำการผสมดินเองก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาก็แนะนำให้ซื้อดิน